กระทรวงอุตสาหกรรมได้ดำเนินการคัดเลือกอุตสาหกรรมและโรงงานดีเด่นนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะโดยเป็นรางวัลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็ได้พัฒนาและปรับเปลี่ยนรูปแบบการคัดเลือกและการให้รางวัลโดยได้ยกระดับความสำคัญขึ้นเป็นรางวัลของท่านนายกรัฐมนตรีและได้ดำเนินการคัดเลือกโรงงานและสถานประกอบการเพื่อเชิดชูเกียรติให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่โรงงานและสถานประกอบการให้พัฒนาปรับปรุงรูปแบบการดำเนินการในการพัฒนาอุตสาหกรรมดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมได้กำหนดรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่น เก้า ประเภทรางวัลโดยสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือสสอ ก็ได้รับมอบหมายให้พิจารณาคัดเลือกอุตสาหกรรมประเภทอุตสาหกรรมศักยภาพค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอุตสาหกรรมศักยภาพคืออะไร อุตสาหกรรมศักยภาพก็คืออุตสาหกรรมที่มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม มาเพิ่มมูลค่าในกระบวนการผลิต เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมของประเทศ โดยมีความมุ่งหวังเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนรายได้ของประเทศเพิ่มขึ้นประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอุตสาหกรรมศักยภาพคืออะไร อุตสาหกรรมศักยภาพเราแบ่งออกเป็นสามกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมเดิมที่มีศักยภาพ เราเรียกว่ากลุ่มอุตสาหกรรม First S Curve นะคะ กลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ควรปฏิรูปค่ะ เราเรียกกันว่ากลุ่ม Second Wave S Curve และกลุ่มสุดท้ายนะคะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมศักยภาพในอนาคต หรือกลุ่มอุตสาหกรรม New S Curve ค่ะ อาทิเช่น ยานยนต์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ อัจฉริยะนะคะ จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมแห่งอนาคตค่ะ เรามาดูกันว่าที่ผ่านมากระทรวงอุตสาหกรรมได้คัดเลือกอุตสาหกรรมดีเด่น โดยเฉพาะอุตสาหกรรมศักยภาพ เราคัดเลือกผ่านไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ที่มาของอุตสาหกรรมศักยภาพก็เนื่องจากว่ารูปแบบของอุตสาหกรรมได้ปรับเปลี่ยนไป กระทรวงอุตสาหกรรมได้เล็งเห็นความสำคัญของ อุตสาหกรรมศักยภาพที่ได้นำเรียนไม่ว่าจะเป็น First S Curve Second S Curve หรือว่า New S Curve ก็เลยกำหนดอุตสาหกรรมประเภทศักยภาพขึ้น เพื่อคัดเลือกสถานประกอบการที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะได้รับรางวัล โดยรางวัลนี้ได้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโรงงานอุตสาหกรรมสถานประกอบการที่ดีเด่นได้รับรางวัลไปแล้ว สี่สิบสี่ ประเภทโรงงานและสถานประกอบการ ในปีนี้เองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มีอุตสาหกรรมศักยภาพที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการที่พิจารณาอย่างเข้มข้นนะคะ มี หก สถานประกอบการที่ได้รับรางวัลจากท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งปีนี้กำหนดขึ้นในวันที่ ห้า ตุลาคมค่ะ ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล เรามีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมให้เป็นอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ มุ่งหวังที่จะเชิดชูเกียรติและก็ยกย่องเอ่อประกาศเกียรติคุณกับโรงงานที่ได้รับรางวัลนะคะ ดังนั้นในในปีนี้นะคะก็จะเชิญชวนให้ท่านสมัครค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้เรามีเกณฑ์การพิจารณาเพื่อจะมอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับสถานประกอบการนะคะ โดยท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในการที่จะสมัครเข้ารับการคัดเลือกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ในเบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือก เราได้พิจารณาคัดเลือกโดยกำหนดเกณฑ์คร่าวๆนะคะในแต่ละหมวด หก หมวดด้วยกัน อาทิ หมวดนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ท่านนำมาใช้ในกระบวนการผลิต การพัฒนาบุคลากร และก็แผนการปฏิรูปอุตสาหกรรมของท่าน แต่อย่างไรก็ดี การลงมือทำการเห็นตัวอย่างที่ดี จะเป็นประโยชน์อันทรงคุณค่า นอกจากประกาศเกียรติคุณแล้ว จะเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างเป็นแรงจูงใจ ให้สถานประกอบการที่คิดว่ามีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัล แล้วในปีนี้เราจึงขออนุญาตนำเสนอตัวอย่างของสถานประกอบการ สามสี่ สถานประกอบการที่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นจากพณท่านนายกรัฐมนตรี ประเภทอุตสาหกรรมศักยภาพ ดังนี้ค่ะ
โชคนำชัยไฮเทคเพรสซิ่งเดิมเนี่ยเป็นเป็น โอ อี เอ็ม ผลิตชิ้นส่วน รถยนต์นะครับเราได้ผันตัวมาทำ ธุรกิจที่เรียกว่ามีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองก็คือเป็นเป็น เรืออลูมิเนียมเป็นรถบัสอลูมิเนียมนะครับ แรงจูงใจที่ยังทำให้เรามามาเข้า คัดเลือกทำการคัดเลือกรางวัลเนี่ยก็คือมาจากเดิมเมื่อกี้ที่บอกว่าเรามาจากอุตสาหกรรมรถยนต์อยู่แล้วเรามีมาตรฐานอยู่แล้วแต่ช่วงจังหวะที่เราเปลี่ยนผ่านตัวเองมาทำงานนวัตกรรมเนี่ยเราก็มี process ใหม่ๆมีกระบวนการใหม่ๆมีพนักงานอาจจะเป็นกลุ่มเดิมแต่มา up skill ใหม่เนี่ยเราก็จนสร้างผลิตภัณฑ์ได้เนี่ยเราเชื่อว่าการที่เรา เข้ามาประกวดเนี่ยก็ได้เป็นการทบทวนได้เป็นการพิสูจตัวเองว่าไอ้ process ใหม่ๆที่เราทำที่เราคิดต่างๆเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานไหมแล้วก็มันมันอยู่ในลักษณะที่เป็นมาตรฐานสากลหรือเปล่า นวัตกรรมที่ที่เรานำเข้ามาประกวดเนี่ยก็คือจะเป็นรถมินิบัสอลูมิเนียมซึ่งความจุดเด่นของมันทำไมต้องเป็นอลูมิเนียมอย่างที่บอกครับรถมินิบัสเนี่ยมันอยู่ใน segment ที่เป็น commercial vehicles ก็คือเป็นรถเพื่อเพื่อการพาณิชย์หมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยจะซื้อรถบัสก็ต่อเมื่อราคาถูกนะครับแล้วก็การ maintenance ต่ำซึ่งของเราเนี่ยเราใช้อลูมิเนียมในการผลิตประกอบเนี่ยความยากของมันก็คือว่าอลูมิเนียมมันแพงกว่าเหล็ก สามถึงสี่ เท่าแล้วถ้าเราเอาอลูมิเนียมที่มันมีราคาแพงเพื่อเราอยากจะได้ข้อดีของมันก็คือความความเบานะไม่เป็นสนิมแล้วก็การซ่อมบำรุงเนี่ยก็ถูกมากๆนะครับถูกกว่าในส่วนของ body ที่เป็นเหล็กหรือที่เป็นไฟเบอร์แบบของเดิมอย่างนี้การที่จะเอาวัตถุดิบสมัยใหม่เข้ามามาทำนะครับก็คือ ความยากของมันคือจะทำยังไงให้รถของเราที่เป็น finish product เนี่ยราคาถูกที่สุดแล้วก็สู้กับตลาดสากลได้ซึ่งก็หมายถึงว่ามันต้องผ่านกระบวนการที่เป็นนวัตกรรมมากมายตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การออกแบบนะครับการผลิตนะครับ process กระบวนการผลิตต่างๆนะครับ Background เราเป็น โอ อี เอ็ม อยู่แล้วเรามีประสบการณ์นะครับการทำงานภายใต้ระบบเรามีระบบ ไอ เอส โอ อยู่เรามี รางวัลที่มีมาตรฐานเกี่ยวกับการผลิตมา ในอดีตนะครับพอเราที่จะผันตัวไปทำ นวัตกรรมใหม่เนี่ยเราก็เริ่มต้นจากการที่ มีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะเรามีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างอุตสาหกรรมไทยเรามีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างแบรนด์ขึ้นมาจะสร้าง Product ที่เป็นไทยขึ้นมาอันนี้เป็นตัวตั้งต้นเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนที่สำคัญมากก็ที่ผมจะบอกเสมอว่ามันจะมี passion จากท่านประธานนำชัยว่าจริงๆเราต้องฐานะที่เป็นอุตสาหกรรมไทยเนี่ยต้องยกระดับตัวเองได้นะครับต้องทำผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่เป็นมาตรฐานได้อันนั้นก็เป็นจุดตั้งต้นแล้วพอหลังจากนั้นมาเนี่ยก็คงเอาตรงเนี้ยถ่ายทอดให้กับพนักงานนะครับผู้บริหารทุกคนเนี่ยว่าจะต้องมาเริ่มการทำ อาร์ แอนด์ ดี ใหม่แบบเต็มรูปแบบที่เราไม่เคยทำมานะครับเป็นการพัฒนาวัสดุพัฒนากระบวนการใหม่ๆขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่เราเอามาตั้งต้นในการพัฒนาศักยภาพของเรานะมีการเทรนนิ่งมีการใส่ระบบเข้าไปนะครับแล้วก็แน่นอนก็คือความเชื่อมั่นเรื่องของพนักงานเรื่องของผู้บริหารเดิมๆของเรานะครับที่สามารถ ยกระดับตัวเองได้นะครับ ข้อดีของการการเข้ามาประกวดนี้อาจจะอาจจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับหมายถึงว่าถ้าได้ก็ยิ่งเป็นข้อดีใหญ่คือว่าก็เป็นการพิสูจตัวเองแล้วว่าว่าเราเนี่ยเดินมาในทิศทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็รางวัลนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นการันตีให้แล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้คนภายนอกรู้จักองค์กรเรามากขึ้นนะครับแต่ถ้ากรณีว่าไม่ได้ขึ้นมาผมว่ามันจะมีแต่ข้อดีก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเราเราได้รู้จุดนะครับที่เราต้องกลับไปปรับปรุงเพราะว่าการที่เข้ามาประกวดหมายถึงว่าต้องมีทางทีมกรรมการเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถเยอะมากนะครับทุกคนรู้ มาตรฐานรู้เรื่อง ระบบทั้งหมดเนี่ยเข้าคงเข้ามาตรวจสอบเข้ามาออดิตต่างๆฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าข้อไหนที่เรายังไม่เป็นไปตามมาตรฐานหรือจะเป็นข้อบกพร่องที่ ที่ควรต้องปรับปรุงเนี่ยก็จะมีมีการบอกเป็นข้อนะซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ผมถือว่าเป็นข้อดีที่เราสามารถเอาข้อต่างๆพวกนี้กลับไปปรับปรุงได้ทันทีเลยเหมือนมีคนตรวจสอบให้เราเราก็สามารถ แก้ไขได้ถูกจุดแล้วก็ปีหน้าก็เข้าใจว่ามันก็จะเป็นการลดระยะเวลาในการพัฒนาของเราไปได้เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีก็ยังไงเชิญชวนทางทางพี่ๆเพื่อนๆผู้ประกอบการเข้ามาร่วมประกวดนะเข้ามาร่วมทำกิจกรรมนี้นะผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์ต่อต่อทุกคนเป็นประโยชน์กับตัวเองในการยกระดับเป็นประโยชน์ต่อในส่วนของภาพรวมขององค์กรนะครับ
Sawadee krap and welcome. I am Joe Fernandez, the Managing Director for Microchip Technology Thailand Operations. Uh, Microchip Technology is a leading provider of microcontrollers, mixed signals, analog, and embedded solutions. Our vision is to be the very best embedded solutions company ever. Microchip Technology is headquartered in Chandler, Arizona, U S of A. Microchip Technology Thailand is, has been operating here in the Chachoengsao province for the last twenty-five years. We have two factories and we have a workforce of fifty-six hundred people. The company is measured in various dimensions ranging from overall business management systems, application of science and technology, business plans and strategies, human capital development, innovation, productivity development, and social responsibility to enhance the quality of products and its services, which in turn contributes to the Thailand economy. Microchip decided to pursue this prestigious award, which confirms that management, that Microchip has a good management system.
Microchip values continuous improvement as well as its employees. These two topics are defined as part of our core values. Therefore, our company encourages our company, our employees, to drive for innovations. The innovation submitted for this award is semiconductor device packages with electrical routing improvements and related methods, which is the process innovation. This innovation has been granted a patent by the United States of America Patent Office, and it also creates an opportunity to benefit the overall semiconductor industry. Prior to participating towards the, the award, a working team had studied the criteria to understand what are the scope and factors that the committee was aiming for. The team then gathered all relevant information as well as selecting our best innovation to present to the audit committee. The key success factor to win this award is a specific example which demonstrated on the contribution of our business towards Thailand's economy. So the benefit of the potential industry award is to ensure that the overall business operation is in good health and in compliance with the government and industry standards. Finally, the award participation is a good learning and development tool and an opportunity for our organization to grow. And I urge all of you companies to actually pursue with this potential industry award. Thank you. ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อยงยุทธ ภักดวงจันทร์ครับ เป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายรัฐกิจสัมพันธ์ บริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน เดลต้าเรานะครับผลิตและออกแบบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ตอบโจทย์เมกะเทรนด์ ในตลาดโลกนะครับ โดยเฉพาะในนโยบายของ Thailand สี่จุดศูนย์ ไม่ว่าจะเป็น Product ทางด้านของผลิตภัณฑ์ในรถไฟฟ้านะครับ ผลิตภัณฑ์ทางด้านของ Data Center ผลิตภัณฑ์ในด้านของการจัดการด้านพลังงาน รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Networking และ ระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสิ่งพวกนี้ทางเดลต้าเราได้เน้นเรื่องของนวัตกรรม นะครับ เป็น culture ของบริษัทเรานะครับ จนมาถึงในสิ่งที่ถ่ายทอดออกมาในเรื่องของ Brand Promise ของบริษัทก็คือ Smarter Greener Together นะครับ ในส่วนของ Smarter เนี่ยเราจะเน้นเรื่องนวัตกรรม เราจึงมี อาร์ แอนด์ ดี ที่แข็งแรงมาก จึงตอบโจทย์ในด้านของศักยภาพที่เดลต้าได้รับจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงที่เราให้ความสำคัญมากก็คือทางด้านของ เอส ดี นะครับ ในด้านของการความยั่งยืนนะครับ ทำธุรกิจที่มีความยั่งยืนและตอบความต้องการของลูกค้าในปัจจุบันและอนาคต สิ่งที่ทางเดลต้าได้เล็งเห็นนะครับ ก็คือว่า การ การสมัครนะครับในรางวัลนี้มันก็เปรียบเสมือนของการทดสอบและการ recheck ตัวเองด้วยนะครับเพราะว่ารางวัลทางด้านด้านของ Prime Minister Industrial Award เนี่ยจะมีหลากหลายสาขาหลากหลาย category นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวชี้วัดให้กับทางบริษัทเองด้วยนะครับว่าศักยภาพหรือความสามารถในด้านต่างๆของแต่ละ category ของบริษัทเราเนี่ยมีความโดดเด่น สมควรที่จะได้รับรางวัลหรือเปล่านะครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับทางกรมนะครับที่ เล็งเห็นความสามารถนะครับและศักยภาพของบริษัทเดลต้านะครับก็ผมก็เป็นขอเป็นตัวแทนให้กับบริษัทและพนักงานนะครับขอขอบคุณทางกระทรวงอีกครั้งครับขอบคุณครับ